พ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ย่อมาสู่พ่อใหญ่ไปกินแล้วเนาะสบายดีพ่อใหญ่
เออ
<laughs> ยังบ่ทันกินข้าวหรอวะ
ฮะ
ยังบ่ทันกินข้าวหรอวะ
ปั้นแล้วได้เท่า
อ๋ออันนี้ <laughs> แม่นความเล่าพี่น้องเอ้ยปั้นแต่เช้ายังข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้กินง่ายเลย
อ่านี่พี่น้อง โอ้กับข้าวเฮา ก้อยปลาพี่น้องเจียวบองแม่ทิพย์ ต้มปลา นี่สิเป็นอ่าก้อยดิบพี่น้องเอ้ย
อืม
อันนี้ขัวแล้วเนาะ อ่ามาพี่น้องมาแซ่บๆเหมือนกันกินข้าวง่ายน้ำกันมานี่ กับพ่อใหญ่พี่น้องสองคนมานี่มาแซ่บๆเอาพ่อใหญ่จวดเลยลงมือ อืมเป็นไงพ่อใหญ่
ไปไปกินเนี่ยปลามันก็บ่เท่านั้นนะ
อืมแซ่บ แซ่บอยู่บ่
อืมก็พอกินนี่หรอ
<laughs>
อืม
กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เปิดสุขุสุคนเด้อบ่ว่าสิอยู่ทางใกล้ทางไกลหรือว่าทางต่างประเทศหรือว่าในประเทศเนาะอ่ามื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวจร Channel คือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าสบายดียามเที่ยงเนาะมื้อนี้ก็สิมาเข้าครัวพี่น้องเอ้ยมา อ่าว่าสิมาก้อยปลาสู่พ่อใหญ่เพิ่นกินพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่ข้างบ้านน่ะเนาะวันนี้ก็ต้มไก่พี่น้องไปสู่เพิ่นกินเนาะพอได้มีหมู่อ่าหมู่เว้าหมู่กินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ปลาพี่น้อง ปลาปากปลาอย่างนี้เคิ้นปลาหยังปลา ปลาสูตรบ่หรือว่าปลาอย่างพี่น้องนี่คล้ายๆปลาสูตรปลาหยังเนาะตัวบักใหญ่นะพี่น้องเอ้ยนี่ปลาปากเนาะแม่ไปซื้อมาแต่ตลาดมื้อนั้นแหละพี่น้องเอ้ยว่าสิมาเฮ็ดอ่าน้ำยาป่าเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นแหละเนาะเพราะว่าอันนี้มันก้างลายพี่น้องอันนี้มีแต่ปิ้งหรือว่าก้อยเนาะ อ่าก็ใส่ตู้ไว้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เลยสิมาเฮ็ดเมนูพี่น้องเอ้ยต้มปลาก้อยปลาสู่พ่อใหญ่เพิ่นกินพี่น้องเอ้ย อ่ากินข้าวเที่ยงเนาะบ่จอนก็หากะเช้าตัดหญ้าพี่น้องเอ้ยตัดหญ้าของเช้านี่เนาะอ่ามันแดดเป็นไงพี่น้องเอ้ยผัก อ่ากินข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ยผู้แลยามแรงแดดอ่อนผู้แลจังซี่ลุยต่อพี่น้องเอ้ยนี่ก็สิมาก้อยปลาก่อนพี่น้องเอ้ย บ่มีหมักนาวพี่น้องจะเสร็จอะไรเนาะแค่เนี่ยแถวนี้มีปลามีหยังก็สิ ไปหาใส่ส้มแดงพี่น้องเอ้ย เมื่อไหร่ซัพพอร์ตเพิ่นกินส้มเบิดพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยากกินส้มมาเลยปาดหมักนาวกินเนาะเตือนไปว่าบ่มีหมักนาวเนาะก็สิไป หาใส่ส้มหมูแดงพี่น้องเอ้ยตามธรรมชาติบ้านเฮาเนาะโอเคก็ว่าพี่น้อง บ่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเปิดชมกันเลยเนาะเดี๋ยวไปซอเก็ตทำการพี่น้องเอ้ยข้างหม้อต้มไว้เลยไปพี่น้องเอ้ยพี่น้องข้างหม้อไว้แต่เฮิงเลย หม้อก็จนผดแหละป๊าด บ่ทันเอาปลาลงพี่น้องเลยเติมถ่านซองเถื่อเลย อ่า จอนหาซอเก็ตก่อนพี่น้องเลยซอเก็ตปลาก่อน เก็ตปลาปลามาต้มก่อนเนาะเดี๋ยว น้ำซีบกก่อน เอาเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เราก็ได้ซอเก็ต ปลาแล่เป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเลยเราก็สิมาสำแหละเนาะ สำแหละเอาเนื้อมันพี่น้องเอาซีนมัน พวกกระดูกก็ยังเราก็สิไปต้มเนาะ โอ้เบิ่งคือสิสิ้นหลายขนาด ส้มหมูแดงจะไปหาอยู่แถวใดเด้เนาะเดี๋ยวจะไปหาถามพ่อใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่เพิ่นอาจสิฮู้อยู่เนาะว่าแถวใดมีหมูแดงหลาย โอ้สิ้นหลายขนาด คำได้ขึ้นมาสดๆนี่ก้อยโอ้คือสิแซ่บคัก ซาวเกลือไปคั่นในส้มหมูแดงโอ้คือสิแข็งสุกงกเลยเนี่ย อืมนี่พี่น้อง ซีดโอโชะอยู่ อิหยังก็ตามพี่น้องคำได้สดๆมามาเฮ็ดกินแล้วแซ่บ มันสดเด้มันบ่ค้างคืนเนาะ อันนี้เรามาใส่ตู้เย็นแล้วเนื้อมันก็อยากยุ่ยอย่างเงี้ย ก้อยปลาสุปพ่อใหญ่กินพี่น้องเอ้ยมานี่ สองอ่า ซีดนี้ก็น่าสิพ่อพี่น้องเอ้ย ปลาตัวหนึ่งน่าสิพ่อเนาะนี่ก้อย ก้อยกินบัดหนึ่งพี่น้องเอ้ย เหลือกะ สิต้มพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็อ่าซอยได้เป็นที่เรียบร้อยเนาะก็สิมา อ่าใส่ส้มพี่น้องเอ้ยที่แรกว่าบ่มีหมักนาวเนาะจะว่าจะไปส้ม <laughs> ว่าจะไปใส่ส้มหมูแดงเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เลยมีหมักนาวพี่น้องนี่ แม่เพิ่นไปถามแม่เพิ่นเพิ่นว่ามีอยู่หมักนาวนี่ใส่ส้มหมักนาวจังหอมพี่น้องเอ้ย โอ้หิวข้าวพี่น้องท้องห้องเลย ต้มปลาเฮากับพดรวยๆเลยพี่น้องปลาแต่ อ่าเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวหาเตรียมเครื่องเตรียมหยังกันเนาะใส่ก้อยปลาก้อยหยังโอเคพี่น้องพูดแล้วเดี๋ยวไปทาเบิ่งตอนกินพุ่นเนาะเดี๋ยวสิย่อไปสู่พ่อใหญ่เพิ่นกินพี่น้องเอ้ย เอาพ่อแม่พี่น้องตอนนี้กันแล้วเนาะก้อยปลาเฮา ครับพี่น้องเอ้ยน้ำลายแตก ก้อยปลา อันนี้ยังดิบอยู่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิไปอ่าคั่วจักหน่อยเนาะ คั่วจักหน่อยเพื่อว่าพ่อใหญ่เพิ่นบ่กินดิบสิจง จงดิบไว้จักหน่อยพี่น้องเอ้ยเผื่อว่าพ่อใหญ่เพิ่นอยาก กินจักหน่อยคั่วครึ่งหนึงอ่าไว้กินดิบครึ่งหนึงพี่น้องเอ้ย อ่าทางนี้ต้มปลาพี่น้องเรียบร้อยปลาแต่ โอ้ยหิวข้าวเลยพี่น้องเอ้ย ย่อสู่พ่อใหญ่เพิ่นกินก่อนเดี๋ยวสิหาเก็บผักอ่า อ่ากินกับก้อยปลานี่ต้องอ่าใบมะกอกพี่น้องเอ้ยใบมะกอกกินกับก้อยปลาภายในอ่าใบมะกอกมีอยู่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิไปหาผักแถวนี้แหละเนาะมากินกับ กินกับก้อยกินกับต้มพี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้องมาแซ่บๆนำกัน กินข้าวเที่ยงพี่น้องมาเนี่ยก้อยปลาเดี๋ยวคั่วจังหน่อยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปย่อสู่ผู้ใหญ่เพิ่นกินเนาะกินผู้ใดอยู่ที่ผู้ใหญ่ เพื่อนผู้ใดพี่น้องเอ้ยโอ้ยว่าลิ้นพันกัน คั่วกับพี่น้องเอ้ยคั่วอุใส่หม้อเนาะ อุใส่หม้อน้อยภายในเวลาอุ่นกับข้าวกับน้ำก็มีแก๊สพี่น้องเอ้ยมีอ่าเตาแก๊สน้อยเนาะ ไปอุ่นกับข้าว นี่พดออกเลยพี่น้องนี่สิเป็นตัวซุปพี่น้องเอ้ย พ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ย่อมาสู่พ่อใหญ่ไปกินแล้วเนาะสบายดีพ่อใหญ่
เออ
<laughs> ยังไม่ทันกินข้าวหรอวะ
ฮะ
ยังไม่ทันกินข้าวหรอวะ
ปั้นแล้วได้เช่าผู้
อ๋ออันนี้ <laughs> แม่นความเล่าพี่น้องเอ้ยปั้นแต่เช้ายังข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้กินง่ายเลย
อ่านี่พี่น้อง
อืม
โอ้กับข้าวเฮา ก้อยปลาพี่น้องเจียวบองแม่ทิพย์ ต้มปลา
อืม
นี่สิเป็นอ่าก้อยดิบพี่น้องเอ้ย อันนี้ขัวแล้วเนาะ อ่ามาพี่น้องมาแซ่บๆเหมือนกันกินข้าวง่ายนำกันมาเนี่ย กับพ่อใหญ่พี่น้องสองคนมาเนี่ยมาแซ่บๆเอาพ่อใหญ่จวดเลยลงมือ
ถ้าเขาอยู่นี่
มาพี่น้องมาลงมือแซ่บๆนำกัน
ถ้าเขาอยู่นี่ใช่ไหมเดียวไปเขาบุเห็น
อ๋อเห็นแล้วอยู่ในหันแล้ว
อ๋อ อ๋อ
<laughs> โอ้ผักอะ
เข้ามา
ใบมะกอกพี่น้อง
อ่า
อ่ากินกับก้อยปลาคักแล้วนี่ โอ้ผักยังพ่อใหญ่เนี่ย
ใบนั้นใบ ยัง
กินกับก้อยกับหยังบ่
เออ
ฮะลองเบิ่งพี่น้องเลย อ่าเอาตัวนี้ก่อนพี่น้องเลย อืมเป็นไงพ่อใหญ่
ไปไปกินนี่ปลาบ่เท่านั้นนะ
อืมแซ่บ แซ่บอยู่บ่
อืมก็พอกินนี่หรอ
<laughs>
อืม
ไอ้ขั่วเลย
เดี๋ยวเรามาดู
อืม ใครเอามาให้เนี่ย
เด็กน้อยลูกหลานนี่นะ
อืม ร้านสาวเอาแกงปลามาให้ อืมใช้บ่วงเนอะ ใช้บ่วงเหรอพี่น้อง
อยู่นี่อยู่เนี่ย
อืม แกงไงแกงปลายาง
อืม
โอ้ได้กินแกงปลายางพี่น้อง อืม โอ้เข้าท่าด้วยพี่น้อง ตัวนี้สุกแล้วเนี่ย ตัวนี้คั่วตัวนี้
อืม
ต้องใส่คนมากิน ตัวสดๆพี่น้องกินก้อย ตัวสุกคนก็บ่อยากปานใดเนาะ อ๋อพี่น้องเอ้ย มันได้กินได้เหิงเลย นานๆกินที่พี่น้อง
ในน้องเลยบ่ปลาในน้องเลยบ่
ปลา ปลาคลองนี่แหละ ปลาซื้อมันแต่ตลาด
อ๋อ ปลาสูตรใหญ่น้อง
ปลาสูตรบ่
ปลาสูตร
อืม อืม
ตลาดไทยตลาดเพิ่นคูนเนี่ยบ่
เวลาขั้นจาน โอ้ใบมะกอกเนี่ยใบแก่ๆจักหน่อยพี่น้องเอ้ยมากินแบบกับก้อยปลาเนี่ย แซ่บคักนอกมันมันเนาะ สมๆมันมัน อันนี้แจ่วบอง แจ่วบองแม่เพิ่น เฮ็ดนะ อืม ลองตัวสู้ก่อนพี่น้อง อืม นี่ต้มปลา สุดน้ำมันร้อน อืม สุดยอดพ่อใหญ่
หมดไปเลย
เมื่อวานนี่ต้มไก่ วันนี้ต้มปลาก้อยปลาพี่น้อง เบิ้นสิกินยังพ่อใหญ่
หืม
เบิ้นสิกินยัง
จังแล้ว
<laughs> หาอย่างนี้มาสู่พ่อใหญ่กินเบิ้นเนี่ย อืม
จะหาหลัดแม่นี้พวกเขาสั้นลงกี่ดี
อืม
สั้นลงหมดเขาว่า
อืม
เมื่อเมื่อที่อยู่สูงจะอยู่ต่ำ
จะอยู่ไสแล้ว ครับพี่น้อย
พวกหาใส่เบ็ดก็คือแบกตกหอบ
อืมแม่แล้วมัน แดดพี่น้องมาเลย
ฮะ
แดดฮ้อนเอ้าใส่เบ็ดจะยังคือเตอะ มื่อนี้ก็ว่าใส่อยู่ได้พ่อใหญ่
มาไทยเบิ้ง
ตัดหญ้าตามตามน้องพี่น้องเลย กบตัวบางใหญ่โดดลงไปป้อสองตัวโอ้ว่าแรงเนี่ย ใส่เบ็ดเนี่ยติดเบ็ดขนาดพี่น้องเลยเดี๋ยวว่าแรงใส่เบ็ด มือเนี่ย ต้มกบว่าสูบพ่อใหญ่กินมือเนี่ย ยังมาท่านไปใส่ว่าไปก่อนเลยพี่น้องเลย แต่ถ้าใส่ก็บ่พลาดพี่น้องเลย ต้มกบใส่ผักกระแยง สดน้ำร้อนๆเนาะพ่อใหญ่ อ่าแต่ ก้อยปลาไปมะกอก นี่จักสื่อจังนะเขาเอิ้นเอิ้นยังเอิ้นพักยัง
โอ้ยใบอันนี้นะ
ใบยัง
หมากยังหมากเล่นบ่
โอ้ โอ้เป็นอันนี้บ่ อ๋อใบมักเล่นกินกับก้อยก็ได้บ่
เป็นหยัง
โอ้หากสิเคยกินด้วยนี่ ใบมักเล่นกินกับก้อยก็ได้เด้อพี่น้องเอ้ย เออบ่จอนมาหาหาอยู่นี่หากสิได้เคยกินพี่น้องเอ้ย
หมากมันนั่น
อืม
ที่ว่าหมากเล่นแท้ก็บ่แม่นหมากหยัง
อืม
พลังมันกินดีหรอก อืม
โอ้ สดมาได้ก็อำลำอำลำอยู่พี่น้องเอ้ย ปลายาง มุกกินแซ่บพ่อใหญ่ปลายางเนี่ย
หืม
ปลายางได้ละมุกกินอย่างแซ่บ
โอ้ย จากแล้วนั่นเห็นได้ได้กิน เห็นได้ก็พอปันเก่ามัน
พ่อใหญ่อยู่แถวนี้เขาจะกินแต่ปูแต่ปลาเนาะ รู้สึก
กินนะน้ำนะ
รู้สึกบ่ค่อย ยากปานใดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอยู่แคมป์คลองเนาะ หาปลาก็ สะดวกสบายพี่น้องเอ้ย ต้องเถื่อกับลูกหลานเนาะเอา กับข้าวกับน้ำมาส่งพี่น้องเอ้ยของเช้านี่ก็เอา ต้มปลาหรือว่าแกงปลาเนาะแกงปลายางพี่น้องมาส่งพ่อใหญ่เพิ่น
พวก คนนอก เขาก็กินต้มกินแกงกันนะ
อืม
พวกเมียไทย พวก
อืม โอ้ อยู่ในต้มปลาพ่อใหญ่เลย ต้มปลาส่วนน้ำมันห้อนคักอยู่ได้
สดเอาได้บ่หมดเลย
อืม
ใบนั้นมันพลอย
อืม อืม ใบมะกอกนี่ใบสีแก่ๆจังหน่อยพี่น้องมากิน มันมันมันอย่างนั้นเอามายำมายำ ใบอ่อนแล้วมันอยากสม
มันพริกยังกัดจะโรด
อืม
นี่
ไหน
หน่วยมันอ่ะ
โอ้ตัว
อืม
ที่บ่เพชรบ่พ่อใหญ่
คุณบอกอย่าง
พอพี่น้องเอ้ย โอ้ เอาบอกคำเดียวพอเลยไปยัง อืม พริกงั้งเข้ามาเผ็ดแท้
หืม
มาไงน้อยกับเผ็ด จอบบองก็ ได้การเลยพี่น้องเอ้ย ตู้อยู่เข้ามาได้ก็อืม บองเศร้าเนี่ยไม่ได้เห็นแนวกินพี่น้องเอ้ย จ้ำแจ่บองเลยเนาะกินข้าวเช้า
แจ่วนี่ กินบ่หมด บูดเด้
ใส่ตู้ไว้ใส่ตู้เย็นไว้บ่มีบูด
ถ้ากินธรรมดาน่ะ บ่หมดบูด
อืม อืมแม่น <coughs> นี่บ่ไว้กับข้าวตู้ไว้พี่น้องครับ เก็บ ไว้กินได้เหิง แม่เพิ่นเฮ็ดใหม่เนาะเพิ่นแบ่งมาให้ใหม่พี่น้องแบ่งมาถ้วยน้อยหนึง แล้วก็ กระปุกน้อยหนึงเนาะมาไว้ให้บ่จรกิน เวลาบ่มีแนวกินกับพ่อได้แก้ได้พี่น้องเอ้ย พ่อได้แก้คัดอยู่ได้ อืม
หอยได้
พ่อ เอาให้เบิร์ดนะพ่อใหญ่เนี่ย ก้อยนี่กินให้เบิร์ดเนี่ย
บ่หมดหรอก
อืม
จักมันจะบ่หมอผมมาไผเอาเงินกับไผ
อืม ผมมาเก็บค่าไฟ
เอามาเก็บค่าไผ่เนี่ยหูจักมันจะบ่ว่า
บ่ คนบ้านขยอง
อืม
รุ่นพ่อแม่เพิ่นสิฮู้จักอยู่ แต่รุ่นเฮาเฮาบ่ฮู้ดอก โอ้ ปลายางพี่น้องเอ้ย ต้มปลายางตานสาวเอามาให้
เอาหมดเลย
ไปแล้วพ่อใหญ่ อืมเหลือแล้วนี่ก็อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
คันจะแก้วได้เอาไก่เนาะ
อืม ไก่ตีมาเลี้ยงพี่น้องพอได้ ปลุกยามตอนเช้าพอได้ยินเสียงไก่ขันพอได้หูมือเนาะ
อืม
บ้านเฮา ตื่นเช้ามาได้ยินเสียงไก่ขันไก่หยังบ่จอเป็นคนมักเลี้ยงไก่อยู่แล้วเนาะ บ่ได้นะก็เลี้ยงพอได้แย่งได้หยังพี่น้องเอ้ย แต่เช้ายังบ่ทันเข้าน้ำอยู่ เข้าแล้วหาเข้าน้ำไก่กับพี่น้องเอ้ย
บักอันนี้
อ๋อมื้อนี้ก็แซ่บหลายพี่น้องกินข้าวก้อยปลาต้มปลากับพ่อใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ย
บักกันหน้าอยู่นั่นนี่มันมันก็เลี้ยงกะตี
มื้อหน้าจะสิหาแนวกินใหม่เนาะมาสู่เพิ่นกิน อืม
หน้าอยู่นั่น
โอ้ย
ไก่ตี
อ่าอ๋อโอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับบ่จอนก็สิขอจบคลิปไว้สำนี้ก่อนเด้อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้นำเนาะสำหรับคลิปนี้กลับไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง